สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้ก็ พบกับไม้ลมอีกนะครับ อีกนานาสาระอีกแขนงหนึ่งนะครับ อันนี้หน่วยลายที่เพื่อนเอิ้นบัก pecan นะครับนี่ pecan เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ นี่แหละครับต้นมันเนี่ย ต้นมันก็จะใบก็คล้ายๆต้นกระเดานะครับ ส่วนหน่วยมันก็ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มสุกเริ่มแก่แล้วครับ นี่เห็นบ่ คล้ายๆบักบก หน่วยมนๆคือบักบกนะครับ นี่ๆเห็นบ่นั่น พอมันเริ่มแก่เปลือกมันก็สิสิเป็นสีน้ำตาลครับ เปลือกด้านนอกเขียวๆมันก็สิหล่นลงมาเด้ เออ พอมันพอมันสุกเต็มที่มันก็สิหล่นลงมา หล่นลงมานี่ครับ เป็นหน่วยมันลักษณะนี้คือว่าหน่วยแบบนี้คือว่าพร้อมพร้อมกินได้แล้วครับ ข้างในมันสิเป็นคือสมองคนนี่เด้อพี่น้อง อยู่ด้านในมันสิเป็นคือสมองนี่แหม เวลาเราขบบีบ บีบเปาะออกมามันสิเป็นคือสมองนะ ห่าลางคนก็เอิ้นว่าต้นหมากสมองว่าซั่นแต่มันก็คือสมองคนนี้นี่ครับเราก็เก็บหน่วยโลนมันซี้ นี่เก็บหน่วยโลนครับ แซ่บเลยครับนี่ คันเข้าในร้านค้านี่แพงเลยครับนี่ เขาเรียกว่าถั่ว pecan pecan แต่บ้านบ้านบ้านเขาบ้านเพิ่นลางคนก็เอิ้นว่า pecan ว่าซั่น เก็บเอานำหมู่นี้ล่ะเพิ่นบ่แพงดอกเดะ มันก็สิมีหน่วยเน่าแหน่บ่เน่าแหน่ล่ะครับ ถั่ว pecan ต้นบักใหญ่นะครับ เป็นตาเอามาปลูกอยู่ พู้นเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสผมสิเอามาปลูกอยู่มันหลายต้นอยู่ครับนี่อยู่นี่พู้นหลายต้นบักคักเลย เต็มคีย์บอร์ดหนึ่ง เดี๋ยวผมก็สิหาย่าง เก็บเอาจักเป้หนึ่ง เก็บเอาจักเป้หนึ่ง ขัวแซ่บๆตัวพี่น้องเอ้ย เป็นคือสมองคนนี่ข้างใน กาก็มักเด้ครับนี่ กาก็กินเป็นเด้พี่น้อง เสียบ่กาบ้านนี้มันแก่หมากอันนี้เป็นเด้นี่ นี่นี่นี่ครับ นี่ อันนี้หอตะโลนครับนี่ เปลือกยังเขียวบ่ทันเบิดอยู่นี่เห็นบ่ พอปั๊บมันสิปอกแลกออกมานี่ นี่ครับ ถั่ว pecan ย่างไปเบิ่งต้นนี้จักหน่อย อันนี้เป็น บ้านเพิ่นนะครับนี่ บริเวณบ้านเขาเจ้า บ่คือบ้านเราเดะ บ่มีรั้วเดะครับบ่มีรั้วกั้น เพราะว่า มันจั่งใดล่ะ เขาเจ้าบ่ค่อยล่วงของกันนะ ประมาณนี้นะครับ นี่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 อีกหน่วยหนึ่งอันนี้ของกะโลนครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งผมสิปอกสู่เบิ่งนะ ปอกปั๊บ นี่ครับข้างในสิเป็นจั่งซี้เห็นบ่ อันนี้เปลือกข้างนอกมันเด้ครับนี่ เปลือกข้างนอกมัน นี่ต้นมันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เป็นไม้ยืนต้นนะต้นบักใหญ่เลย อายุก็หลายปีแล้วล่ะนี่ ห้าหกสิบปีได้แล้วครับ เป็นประจำนะครับ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยสิมี สิมีบัก หน่วย pecan เนี่ยครับหล่นลงมาพอดี หน้าอื่นบ่มีเดะยามแล้งบ่มี มันเบิด เนี่ยครับ มันมีแต่ต้นใหญ่ๆแหม เขาเจ้าบ่แพงดอก นี่ครับบ้านเรือนชานบ้านช่องเขาเจ้าบ่ได้มีรั้ว มันก็เป็นทางปูนคอนกรีตเป็นทางย่างล่ะครับ อืม เขาเจ้าบ่ได้ล่วงเรือนล่วงซานกันแหม เพราะว่าหยังว่าติกฎหมายมันแรงเนาะ อืม ต่างประเทศน่าจะเป็นเกือบทุกประเทศแหละต่างประเทศกฎหมายมันแรงครับ เขาเจ้าเลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดผิดกฎหมายปานใด อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ กับบักเอ่อต้น ต้น pecan นะครับเด้อนี่ๆต้นบักใหญ่เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมสิเอามาปลูกบ้านอยู่ดอก คิดว่าสิเกิดได้อยู่ดอกอยู่บ้านเรา เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ